เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ใช้ไรประเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและปุ๋ยบำรุงดินครับตาหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่หนึ่งครับบ้านเนินดินแดงตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับโอ้โหเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองเป็นอย่างไรบ้างครับน้องหญิง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในสวนทุเรียนนะคะ ที่มีอายุกว่า แปด ปีค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยทุเรียนกว่า สองร้อย ต้นเลยนะคะ แต่ทางเจ้าของสวนนะคะ ได้แจ้งกับเราว่าได้มาใช้คู่หู World Plant เนี่ยเมื่อตอน สี่ ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยจนมาถึงยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งในปีแรกๆที่ได้ใช้ World Plant ของเราเนี่ยนะคะ ปีแรกก็จะได้ผลผลิตค่ะ ไล่ไปตั้งแต่ สี่ ตัน ขึ้นมา สิบ ตัน สิบห้า ตัน และ ยี่สิบ ตัน และตอนนี้ค่ะ ทางเจ้าของสวนได้แจ้งว่าได้มีการใช้สูตรใหม่ของเราด้วย เดี๋ยวมาคุยกับท่านดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่ได้ใช้สูตรใหม่ของเราแล้วเนี่ย คาดการณ์ว่าทุเรียนปีนี้เนี่ยจะได้กี่ตันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยครับ
ผมตั้มณัฐชัยครับ เจ้าของสวนทุเรียนครับ
พี่ตั้มขออนุญาตเรียกอีกทีหนึ่งนะครับพี่ตั้มครับที่นี่เนี่ย
ครับ
เรามาดูแลตรงเนี้ยครับตอนนั้นน่ะที่เราเริ่มปลูกคิดอย่างไรถึงปลูกทุเรียนครับ
พ่อคิดอีกครับ
อ๋อพ่อคิดนะครับ
ครับ
พ่อคิดพ่อทำ
ครับ
แล้วพ่อก็บอกตรงนี้เหมาะแก่การปลูกทุเรียน
ครับ
ตอนที่เราปลูกทุเรียนตอนแรกๆนั่นนะครับการดูแลตรงนี้เรื่องน้ำเรื่องการดินอะไรมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันต่อเนื่องมาจากลำไยอะครับ มันมีลำไยอยู่แล้ว เราก็เลยปลูกทุเรียนเพิ่ม
อืม
อยากลองพืชใหม่
พืชใหม่
ครับ ก็เลย
เป็นเป็นทุเรียน
ครับ ก็เลยเพิ่มทุเรียนขึ้นมา
ครับ
ครับ
นี่หมอนทองนะครับ
ใช่ครับ
หมอนทองนี่อายุแปดปีแล้ว
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ทั้งหมดนี่กี่ต้นนะครับ
สองร้อยได้ครับ
สองร้อยต้น
ครับ
คำว่าทุเรียนกับการที่อยู่จันทบุรีนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่การบำรุงดูแลรักษานี่มันยากลำบากกันยังไงครับในพื้นที่แตกต่างกันเนี่ย
ยากมากครับ ยากครับ ปุ๋ยยาน้ำสำคัญ
สำคัญสุดนะ
ครับผม
แล้วตอนที่ที่เรารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นนะครับคุณพ่อเป็นคนรู้จักครั้งแรก
ใช่ครับ พ่อนำมา
ตอนกี่ปีมาแล้วครับ
สี่ปีที่แล้วครับ
ครับตอนนั้นน่ะเราก็ได้เข้ามาร่วมมือกับคุณพ่อทำสวนหรือยังครับ
ยังครับ เพราะเรายังไม่ได้สนใจ
ตอนนั้นไปทำอะไรอยู่ครับ
ทำแต่ลำไยเราไม่ได้ยุ่งทุเรียน
อ๋
อืม
ครับ
อเราไปทำลำไยอย่างเดียวเลยเพราะเราทำนานตรงนั้นซะแล้วถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครั้งแรกที่มันอายุสี่ปีคุณพ่อก็ได้นำเอา คู่หูมาใช้
ใช่ครับ
ตอนนั้นใช้แล้วเนี่ยมันเกิดผลผลิตยังไงครับ
ก็อะไรตอนรุ่นนั้นมันออกธรรมชาติเองครับตอนนั้นมัน
อ๋อธรรมชาติเอง
ใช่ครับก็ฉีดไปเรื่อยเดี๋ยวมันมันก็ออกของมันออกโดยไม่รู้ตัว
ตอนสอนเป็นว่างั้นเถอะ
<laughs> ครับมันก็ออกของมัน
ตอนสอนเป็น
ครับ
ค่ะ
ตอนเป็นครั้งแรก
ครับ
ให้ผลผลิตครั้งแรก
ครับ
ตอนนั้นได้มาเนี่ยลักษณะของรูปทรงของทุเรียนครั้งแรกที่เราใช้คู่หูในยุคนั้นน่ะนะครับแล้วก็รูปทรงมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นน่ะ
ก็คนที่มาซื้อเขาบอกว่าปีแรกดีแล้วเนี่ยมันไอ้ไอ้เข้มันน้อยครับ เขาเรียกว่าลูกไอ้เข้มันมันน้อย
อ๋อ ก็หมายความว่าตอนนั้นพอความที่เราใช้คู่หูเนี่ยก็ถือว่าเข้มันน้อยโบ้มันน้อยถูกไหมฮะตามที่ภาษาทุเรียนเขาบอกกัน
ครับ ใช่ใช่ครับเคเบิลมันน้อยใช่ใช่ครับ
โดยปกติแล้วสอนเป็นนี่เข้โบ้นี่จะเกลื่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่น้อยและลักษณะต้นใบอะไรก็ดีมาตามนั้น
ใช่ งามตลอด
ตามตลอด
ครับ
ก็ใช้ต่อเนื่องมา
ครับ
เอาละครับพาดผ่านมาเมื่อกี้น้องหญิงก็ได้บอกไปแล้วว่าไล่มาตั้งสี่ตันถูกไหมครับปีแรกนั่นธรรมชาติเลย
ครับ
ปีที่สองนี่เราเริ่มทำสารหรือทำอะไรหรือยังครับ
ก็เริ่มโฉบครับ
โฉบนะ
โฉบ
โฉบก็ได้มา
สิบตันครับ
สิบตันตอนนั้นอายุก็ประมาณสักห้าปี
ห้าปีครับผม
ห้าปี พออายุหกปีได้มากี่ตันครับ
สิบห้าตัน
สิบห้าตัน
ครับ
อายุเจ็ดปี
ครับก็ได้ขึ้นมาปีที่ผ่านมาล่าสุดยี่สิบตันเนี่ย
ก็ถือว่ามีอัตราเพิ่มขึ้นตลอด
ครับ
ตามการเจริญเติบโตของต้นถูกไหมครับปีนี้ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูนะครับสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่เนี่ยตอนไหนครับที่ได้สูตรใหม่เข้ามา
ครับ ก็ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วตอนหกเจ็ดนะ
สูตรใหม่ ใช่ครับปีที่แล้วก็
ตอนปลายปลายปี
เริ่มใช้มาเรื่อยบำรุงมาเรื่อยครับ
อ๋อบำรุงมาปีนี้ทุเรียนเราทำสารไหมครับ
ครับ ปีนี้เพิ่งจะโฉบไปได้ประมาณได้ไม่ยังไม่ถึงยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวัน
ครับ
นี่ก็ประมาณเมื่อตอนปลายปลายกันยานี่เองสิปลายปลายกันยาก็ได้โฉบสารไปแล้วนะครับโฉบไปแล้วเนี่ยตอนที่เราใช้มาต่อเนื่องสูตรใหม่เนี่ยเรื่องของใบในการสะสมอาหารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเห็นแตกต่างกับตอนเดิมยังไงครับ
ใช่ครับ ครับ ใบมันใหญ่ครับ
ใหญ่ขึ้น
ครับลำต้นมันโรคมันจะน้อยลงครับโครงสร้างมันก็ดีขึ้นแล้วก็ลำต้นมันมันอวบใหญ่กว่าปีที่มันมันครับผม
ผ่านๆมา โอ้ก็ถือว่าสูตรใหม่นี่เห็นชัดขึ้นกว่าเดิม
ครับ
เวลาเนี้ยประมาณกลางเดือนตุลาคมเนี่ยอะไรที่จะทำให้บ่งชี้ว่าเขาจะเริ่มมีผลผลิตครับ
ตาดอกครับ
มันเป็นยังไงครับช่วงนี้
มันจะเป็นเริ่มมีตุ่มไข่เล็กๆเริ่มมาตามท้องกิ่ง
มาตามท้องกิ่ง
ครับ
การที่เราจะทำให้มันเกิดตาดอกเนี่ยมันมีวิธีการพ่นหรือเทคนิคที่แตกต่างอย่างไรบ้างครับ
พ่นท้องกิ่ง
ท้องกิ่ง
ครับ
ทุกกี่วันครับ
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะ
ใช่ครับ
พี่ตั้มทุกเจ็ดวันพ่นครั้งหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ขณะนี้ประมาณกลางเดือนตุลาแล้วนะครับก็ถือว่าเตรียมพร้อมนะครับที่จะไม่ต้องไปซื้อหวยให้เสียเวลาเพราะเราเห็นตาดอกแล้วเรารู้ว่าถูกหวยแน่นอนถูกไหมครับมันหนาแน่นขนาดไหนครับตาดอกเนี่ย
ค่ะ แน่นอน
มันเริ่มทยอยมาแล้วครับ
แล้วมันออกทุกกิ่งที่เราพ่นไหม
ก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับถ้ามันยังไม่โดนฝนเยอะกว่านี้พอดีช่วงนี้มันมีมรสุม
เออ
โดนฝน
ตรงนี้มันยังไงครับในการโดนฝนของทุเรียนกับตาดอกมันเป็นยังไงครับ
ถ้าฝนมันเยอะตาดอกมันก็จะหายไป
หายเลย
ใช่ฮะมันก็จะแดงจากจากขาวๆกลายเป็นแดง แล้วก็
แล้วมันจะออกอีกไหม
แล้วมันเดี๋ยวถ้ามันเราก็สะสมใหม่ครับ
อ๋อก็
อืม
สะสมเข้าไปใหม่
ครับครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็ใช้คู่หูสะสมอาหารให้ไปใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับให้เขามีโอกาสได้ใช้อาหารอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
เพื่อทำใบทำอะไรต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วตาดอกของเขาก็จะแทงออกมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับโอ้ก็ถือว่าสภาพแวดล้อมก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อแต่ก็สามารถหลุดพ้นได้สะสมกันต่อ
ใช่ครับปัจจัยสำคัญธรรมชาติ
ครับเมื่อกี้ ธรรมชาติเอาละครับตาดอกมันมาแล้วนะครับใบก็ยังคงที่สวยงามดี
ครับ ครับ
ใบมันมาชนกันแล้วนี่เราจะทำยังไงครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะตัดกิ่ง
ตัดกิ่ง
ให้ให้ให้มันห่างกัน
ให้ห่างกันให้มันเลี้ยวไปทาง
ครับผม ใช่ครับไม่ให้มันไม่ให้มันซ้อนกัน
ไม่ให้ซ้อนกัน
ใช่ครับ
ทำไมตอนนั้นเราถึงปลูกถี่กันขนาดนี้ครับ
กะว่าทำไม่เป็นก็เลยปลูกแค่แค่นี้พอ <laughs> กะว่าไม่ไม่ใช่ทางครับ
เพราะเรา เรามือสำคัญเราทำลำไย
ลำไยครับกะ
ค่ะ
แต่วันหนึ่งมาทำทุเรียน
ว่าไม่ใช่ทาง ครับ
เราก็กะว่าเอาแค่นี้พอถี่ขนาดนี้นะครับ
ครับ ครับ
คือระยะอะไรก็ทำตามที่เรามองเห็นว่าลำไยก็ทำแบบนี้นี่
ครับ ใช่ครับ
ก็มาแบบทุเรียนบ้างก็คิดไม่คิดไม่ถึงว่ามันมีปัญหาไหมครับเรื่องโรคเรื่องแมลงในการที่ใบมันซ้อน
เอ่อไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่
ก็เราก็ ฉีดตามรอบของวงรอบของต้นไม้เนี่ยครับ
ครับ
ครับ
นี่เหมาะสมไหมกับการปลูกทุเรียนพื้นที่ตรงนี้
เหมาะครับ
เหมาะเลยนะ
ครับ
เพราะผมดูดินดูอะไรแล้วก็ดูแลสะอาดสะอ้านมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้หมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ทางดินเขาดีไหมพี่ตั้ม
ดีครับดินแดง
ดินแดงดีนะ
ดินแดงครับ
หลังจากที่ได้ลองแล้วเนาะเป็นยังไงกับต้นทุเรียนของเราบ้างคะความแตกต่าง
ต้นมันสมบูรณ์ขึ้นงามขึ้นครับ
อืม
ครับ มันงามผิดตามีแต่คนทัก
จากที่ จากที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
พี่ตั้มบอกเองนะคะว่ามันผิดตาจริงๆอย่างเช่นอะไรบ้างคะความงามช่วยอธิบายหน่อยเพราะว่า
ครับ ก็ลำต้นครับลำต้นใบอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเขียวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม แล้วในเรื่องของการสะสมอาหารล่ะคะรู้สึกว่ามันเร็วมากขึ้นไหมหรือว่ายังไงบ้างอะคะ
ก็ตามระยะเลยครับ
ตามระยะ
ครับ
พี่ตั้มครับในฐานะที่พี่ตั้มก็อยู่ในแวดวงการเกษตรต้นทุนหนึ่งของทุเรียนเนี่ยเขาบอกว่าสูงมากเพราะว่ามันใช้กันไปเนี่ยเป็นล้านล้าน
ครับ
สองร้อยต้นนี่ปกติทั่วไปเขาจะใช้ต้นทุนในการทำให้เกิดลูกเกิดผลเนี่ยประมาณเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องอาหารพืชนะครับ
ใช้ใช้เยอะเลยครับใช้ใช้มากอยู่
มันมีสักกี่แสนกันลองโดยตามที่เราเห็นมา
เอ่อบางคนก็ใช้อยู่ห้าหกแสนอะไรเงี้ยครับ
สองร้อยต้นนี่นะ
ใช่ครับ
ห้าหกแสน
ใช่ครับ
ขนาดที่พี่ตั้มในขณะนี้พี่ตั้มใช้เนี่ยที่เห็นมาในขณะนี้รวมแล้วตลอดระยะเวลาจนถึงขั้นตรงเนี้ยเวลาเนี้ยบอกได้ไหมครับว่าเป็นตัวเงินเท่าไหร่
อยู่ที่แม่ประมาณสองสามแสนได้สองแสนอย่างเงี้ย
สองแสนแต่เมื่อก่อนนี้
ครับ มากกว่านั้นครับ
มากกว่านั้นเห็นว่าสามสี่แสน
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็ถือว่าลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งในขนาดนี้นะครับปีนี้พี่ตั้มคาดการไว้สักกี่ตันครับ
อยากให้ได้เกินยี่สิบตันขึ้นไปนะครับ
ครับ
ครับผม
มันก็โดยลำดับก็คือมันออกจะเป็นทวีคูณอยู่เรื่อยนะ
ใช่ครับครับ
สี่ขึ้นมาสิบนะครับก็เป็นสองเท่าสองเท่ามาเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นความชุ่มชื่นใจ
ด้วยความที่หนูเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นชาวสวนเนาะก็เลยอยากที่จะขอถามพี่ตั้มเป็นความรู้นะคะว่าการที่พี่ตั้มเนี่ยได้ทำให้มันโล่งแบบนี้หรือเปล่าคะไม่มีวัชพืชไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวข้องกับการดูแลทุเรียนของเราไหม
ส่วนหนึ่งครับเป็นปัจจัยหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องทำโคนให้มันเรียบสะอาดมันจะได้เปิดโคน
แบบนี้นะ อ๋อ
ครับให้ลมมันโฟไม่ให้มีเชื้อราไม่ให้มีอะไรสะสมอยู่อะไรเงี้ย
เพราะถ้ามันรกมันก็จะอับชื้น
ใช่อับชื้นแล้วมันก็มีเชื้อราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับโรคพืชมันเข้าง่ายครับ
ค่ะก็เป็นเป็นอีกหนึ่งทริคนะคะเพราะว่าหญิงสังเกตบางที่อาจจะมีขึ้นเยอะแต่ตรงนี้ค่ะรู้สึกโล่งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเราไม่ได้ทำโคก
อืม
อ๋อจริงนะ
ต้องทำให้มันโล่งต้นมันจะได้โศกไวๆครับ
อ๋อ
ก็คือคำว่าโศกคือหมายถึงดินมันจะได้แห้งไวๆ
ไงนะ อ๋
พอ
เพราะว่า
อ
ดินแห้งจะไปเร่งนี่ใช่ไหม
ถ้า ใช่อะถ้าเรายกโค้งดินมันก็แห้งไวแต่นี้เราไม่ได้ยกโค้งเราก็เลยต้องทำให้พื้นให้มันเรียบๆให้มันสะอาด
ค่ะ อ๋อเขาเรียกว่าโศก
ครับ
นะคะ
ครับทำให้โศกแล้วก็เพราะ
โศกไหมคะ
เพราะไม่โศกเพราะมันเรียบอยู่แล้วครับผม <laughs> มัน มันนะครับ พอโศกปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดการที่
ใช่ครับ
ขยายเผ่าพันธุ์เขา
ใช่ครับ
ทำให้มีตาดอกเกิดขึ้นมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดนะครับเอาละครับท้ายจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราก็คงต้องมาตามเรื่องของพี่ตั้มต่อนะครับว่าวันข้างหน้านะครับจากการใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเนี่ยพลังแห่งคู่หูมหัศจรรย์นั้นในการทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นตามที่พี่ตั้มได้บอกไว้ว่ามันต้องขึ้นเป็นเป็นอาจจะเป็นยี่สิบเลยยี่สิบไปเป็นยี่สิบห้า
ใช่ครับ
สามสิบก็ว่ากันไปเพราะอายุทุเรียนก็เพิ่มมากขึ้นเข้าสู่ปีที่เก้าดังนั้นสิ่งที่พี่ตั้มพูดไว้วันนี้เราต้องมาติดตามผลต่อเนื่องสิ่งที่สำคัญวันนั้นครับพี่ตั้มบอกว่าการเกษตรที่มันลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต ที่สำคัญอีกครับไม่มีสารพิษเจือปนทำให้คนไทยเหล่านี้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสิ่งเหล่านี้พี่ตั้มก็อยู่ในหัวใจเพราะเจ้าของสวนเองสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับพี่ตั้มครับพี่ตั้มมองเรื่องของสุขภาพเนี่ยในเรื่องของการใช้เคมีมากเกินไปกับการที่เราเข้ามาในวันนี้ในเรื่องของพวกชีวพันธุ์ต่างๆนะครับอินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ถ้าเราลดการใช้เคมีมันก็ดีต่อสุขภาพของทั้งตัวเราและของคนงานเราด้วยครับ
ครับ
คนงานเราก็ไม่ต้องรับเคมีมาก เราก็มาใช้ชีวพันธุ์ให้มากขึ้นครับ
ครับ
ครับมันก็ดีต่อต้นไม้
ครับ
ครับแล้วก็เพื่อช่วยลดต้นทุนต่างๆด้วยครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ไม่มีบทสรุปอีกเช่นเดิมครับเพราะว่าบทสรุปก็คือเกษตรกรเห็นแล้วทำต่อเนื่องกันใช้วิธีการคิดแบบเดียวกันทำแบบเดียวกันผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันก็จะกระเทือนเรือนลั่นทำให้แผ่นดินของไทยเราเนี่ยนะครับเป็นแผ่นดินที่เรียกกันว่าเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้สุขภาพดีชีวิตก็มั่นคงกับความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้เราทั้งสามคงจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของการทำทุเรียนโดยที่เรียกกันว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ก็ว่าได้สิ่งที่ท่านเห็นวันนี้วันพรุ่งนี้จะบอกว่าผลผลิตที่ได้รับเท่าไหร่ติดตามกันต่อเนื่องวันนี้เราทั้งสามคนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความสมบูรณ์ของการเกษตรต่อเนื่องครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน <laughs>